ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการสาระน่ารู้จะพาท่านทั้งหลายไปดูความเป็นไปเป็นมาของการจัดสร้างพระไตรปิฎกลาว ซึ่งถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อวงการพุทธศาสนา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดสุวรรณประดิษฐ์มังคลารามก่อน เพื่อไปพบกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีบทบาทในการจัดสร้างพระไตรปิฎก เราใช้เส้นทางหลวงออกจากนครหลวงเวียงจันทน์มุ่งตรงไปเส้นทางที่จะไปวังเวียงและหลวงพระบาง เส้นทางหลวงนี้สมัยก่อนก็จะเป็นทางเล็กๆ 2 เลนปูยาง แต่ว่าก็เสื่อมสภาพไปมาก ก็เพิ่งจะปรับปรุงขยายเป็นถนน 4 เลนเป็นบางช่วง 2 เลนเป็นบางช่วง เทคอนกรีตอย่างดีสวยงามเลยทีเดียวในปัจจุบันนี้ วัดที่เราจะไปนี้ก็ห่างจากนครหลวงเวียงจันทน์ประมาณสัก 50-60 กิโลเมตร การจราจรในสปป.ลาวนั้นก็จะตรงกันข้ามกับไทย นั้นก็คือของไทยนั้นพวงมาลัยขวาวิ่งทางด้านซ้าย แต่ที่ลาวนั้นพวงมาลัยซ้ายวิ่งทางด้านขวา ดังนั้นก็จะงงสับสนกันอยู่พอสมควรเหมือนกัน เมื่อมาถึงตรงบริเวณนี้ก็จะมีซุ้มประตูอยู่บริเวณด้านหน้า ป้ายข้างบนเขียนบอกว่า วัดสุวรรณประดิษฐ์มังคลารามบ้านนาดี แสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว จากซุ้มประตูนี้ไปถึงวัดนี้ก็ไม่ไกลก็ประมาณสัก 500 เมตร บริเวณสองฝากฝั่งนี้ก็คือหมู่บ้านนาดี ส่วนตัววัดนั้นก็เลยออกจากถนนใหญ่ไม่ไกลนักอย่างที่เล่าให้ฟัง บริเวณหน้าวัดนั้นไม่มีซุ้มประตู แต่ว่าก็จะมีการสร้างเป็นเสาอโศกและธรรมจักรอยู่สองฝากฝั่ง ฝั่งทางด้านขวานี้ก็จะเขียนป้ายติดไว้ ข้างบนก็จะเป็นตัวธรรมหรืออักษรธรรมลาวนั่นเอง เป็นภาษาบาลีเขียนว่าจิรังติฏฐตุสัทธัมโม ก็แปลว่าขอให้พระสัทธรรมจงตั้งอยู่ตลอดกาลนาน ข้างล่างก็เขียนว่าวัดสุวรรณประดิษฐ์ บ้านนาดี เมืองนาทรายทอง นครหลวง นครหลวงในที่นี้ก็หมายถึงนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเอง จากนั้นเราก็เข้าไปภายในบริเวณวัด วัดนั้นสะอาดสะอ้าน แล้วก็ร่มรื่นสมกับเป็นสายปฏิบัติเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว บริเวณวัดก็จะแบ่ง section ออกเป็นเขตพุทธาวาสสังฆาวาส มีเนื้อที่ 6 เฮกตาร์หรือประมาณ 37 ไร่ในปัจจุบัน จุดเด่นหรือเป็นไฮไลท์ของวัดนั้นก็คือพระเจดีย์ทาสีทองเหลืองอร่าม เพิ่งจะเปิดตัวไม่นานนี่เอง เป็นพระเจดีย์ที่มีความสูง
45 เมตร สร้างเสร็จ พ.ศ. 2563 หรือ ค.ศ. 2020
พาท่านทั้งหลายมาชมวัดนี้ก็เนื่องจากว่าที่นี่ก็คือศูนย์การแปลพระไตรปิฎกภาษาลาวในปัจจุบัน โดยการนำของพระอาจารย์ใหญ่มหาอุดรอนุตตโรนั่นเอง พระอาจารย์มหาอุดรอนุตตโรได้มาจำพรรษาที่นี่โดยได้รับภาระใหญ่จากคณะสงฆ์ ให้เป็นผู้นำพาในการจัดสร้างพระไตรปิฎกเพราะก่อนหน้านั้นก็มีความพยายามอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จอันเนื่องจากขาดบุคลากรที่มีความรู้ อาศัยที่ท่านอาจารย์ได้เป็นเปรียญธรรมเจ็ดประโยคมีความรู้ทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติจึงได้รับมอบหมายให้เป็นผู้รับภาระงานใหญ่งานนี้เดิมทีท่านจะต้องเดินทางไปมาระหว่างวัดและสำนักงานสร้างพระไตรปิฎกซึ่งตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุหลวงเหนือนครหลวงเวียงจันทน์ใกล้ๆกับพระธาตุหลวงโดยใช้ถนน ที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าสมัยนั้นยังไม่เทคอนกรีตเหมือนในปัจจุบันแม้จะลาดยางแต่ก็มีหลุมเป็นบ่อเป็นบางครั้งค่อนข้างแคบไปมาก็ค่อนข้างลำบาก จึงได้ขออนุญาตมาตั้งสำนักงานที่นี่ เพื่อความสะดวกคณะสงฆ์ก็ยินดีในเบื้องแรกนั้นก็ยังไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ต่างๆที่จะต้องใช้ในการจัดพิมพ์พระไตรปิฎกเพราะไม่มีงบจากทั้งรัฐบาลและคณะสงฆ์มอบให้จึงต้องขวนขวายหากันเองโดยการบอกบุญก็มีพุทธบริษัททั้งชาวลาวและชาวไทยก็ช่วยท่านมาจนกระทั่งขับเคลื่อนงานสร้างพระไตรปิฎกเรื่อยมาเดี๋ยวจะพาท่านทั้งหลายเข้าไปชมด้านในของสำนักงานจัดสร้างพระไตรปิฎกกัน อาคารชั้นเดียวตรงนี้เนี่ยก็คือที่สำหรับจัดสร้างพระไตรปิฎกฝั่งด้านขวานี้ก็จะมีป้ายเป็นรูปของครูบาอาจารย์ที่มีส่วนในการจัดสร้างพระไตรปิฎกหรือโครงสร้างนั่นเองป้ายข้างบนก็เขียนว่าห้องการค้นคว้าและแปลพระไตรปิฎกลาวห้องการก็คือสำนักงานนั่นแหละในภาษาไทยก็มีหลวงพี่มาเปิดแต่ก็บอกว่าช่วงนี้สำนักงานก็อาจจะไม่เรียบร้อยเนื่องจากไม่ค่อยได้ใช้งานตรงบริเวณนี้เนี่ยก็เป็นไม้ที่สำหรับประกบ เพื่อเข้าเล่มสมัยก่อนนั้นเวลาสร้างพระไตรปิฎกนั้นยังไม่มีงบประมาณทำสั่งจ้างให้โรงพิมพ์นั้นปริ้นเฉพาะ ปกบางๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำเป็นปกแข็งโดยทางคณะทำเองเหมือนที่อาตมาจับอยู่ตรงนี้ที่เป็นสีแดงๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้ไม้ประกบเพื่อที่จะเข้าเล่มรัดให้แน่นใสกาวการที่จะเข้าเล่มได้นั้นก็ต้องคำนวณเหมือนกันว่าความหนาของหนังสือนั้นมากน้อยขนาดไหนถึงจะพอดีนี่ก็เป็นกรรมวิธีสมัยก่อน ที่เขียนไว้นี้ก็อ่านว่าพระไตรปิฎกภาษาลาวก็คือฉบับที่จะพาท่านทั้งหลายมาเยี่ยมชมของการจัดสร้างพระไตรปิฎกในคราวครั้งนี้ ที่อยู่ในมืออาตมานี้ก็จะเป็นพระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลีอักษรลาว ซึ่งก็จำเป็นต้องใช้พยัญชนะเพิ่มเติมเข้ามาด้วยเพื่อให้ครบตามภาษาบาลี เพราะในภาษาลาวนั้นมีพยัญชนะใช้อยู่ประมาณ 27 ตัว แต่ว่าภาษาบาลีนั้นต้อง 33 ตัวขึ้นไปถึงจะพอใช้ ก็ด้วยการยืมเอาพยัญชนะจากอักษรธรรมเข้ามาเสริมเติมเข้ามานั่นเอง ก็เป็นพระไตรปิฎกฉบับอักษรลาวภาษาบาลี สำนักงานจัดสร้างพระไตรปิฎกคณะสงฆ์ลาวก็ตั้งอยู่ตรงนี้ โดยมีท่านพระอาจารย์อุดรอนุตตโร ได้เป็นผู้ขับเคลื่อนนำพาในการจัดสร้าง ออกจากวัดสุวรรณประดิษฐ์มังคลาราม บ้านนาดีแล้ว ก็พาท่านทั้งหลายไปชมอีกวัดหนึ่ง อันเนื่องจากว่าพระอาจารย์มหาอุดรอนุตตโรนั้นท่านมีสาขาอีกวัดหนึ่ง นั่นก็คือ วัดป่าถ้ำพระจันได บ้านนาเทพ ซึ่งมีอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศรัทธาได้ น้อมถวายที่ดินประมาณ 26 เฮกตาร์ หรือประมาณ 126 ไร่ ท่านไป รับกฐินที่นั่น พวกเราจึงได้เดินทางไปเยี่ยมเพื่อที่จะขอสัมภาษณ์ความเป็นไปเป็นมากับพระอาจารย์ ในที่สุดพวกเราก็ได้มาพบกับพระอาจารย์พระมหาอุดร ซึ่งเป็นผู้นำพาในการจัดสร้างพระไตรปิฎก ท่านเป็นพระสายวิปัสสนาจึงมาพักอยู่ในวัดป่าที่ร่มรื่นแบบนี้ คณะพระภิกษุสามเณรทั้งไทยและลาวก็ถือโอกาสกราบสักการะ ท่านพระอาจารย์ หลังจากนั้นก็ได้ถือโอกาสได้สัมภาษณ์ความเป็นไปเป็นมาของการจัดสร้างพระไตรปิฎกดังต่อไปนี้
ขอถวายความเคารพท่านพระอาจารย์อุดรซึ่งเป็น กรรมการศูนย์กลางอพสหัวหน้าคณะคู่มือหลักสูตร กรรมาธิการเผยแผ่ ศีลธรรมและปฏิบัติกรรมฐานศูนย์กลางอพสที่เคารพอย่างสูงของ ข้าน้อยเนาะเดินทางมาจากมจรวิทยาเขตขอนแก่นซุมื้อนี้เป็นผู้อำนวยการสำนักวิชาการ มีหน้าที่ในการเฮ็ดข้อมูลด้านวิชาการเพื่อเผยแผ่ ต่อสาธารณชน ได้เห็นการทำงานเฮ็ดเวียกของพระอาจารย์มาโดนแล้วโดยเฉพาะในการเฮ็ดพระไตรปิฎกซึ่งถือว่าเป็นรากเหง้าของพุทธศาสนา พระไตรปิฎกนี่ทุกคนก็ได้ฮู้อยู่แล้วว่ามีความสำคัญนั่นก็คือว่า ถ้าประเทศมีรัฐธรรมนูญเนาะทางพุทธศาสนาเองก็ต้องมีพระไตรปิฎกเพราะว่ารวบรวมคำสอน พระวินัยกฎระเบียบต่างๆของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ในหันเบิด บานี้ในบรรดาประเทศที่นับถือพุทธศาสนานั้น เกือบทั้งเบิดนั่นก็มีพระไตรปิฎกเป็นของเจ้าของแต่ว่าหันมายังสปป.ลาว ที่ผ่านมาเฮาก็ประสบปัญหาเหตุบ้านการเมืองแน่พระไตรปิฎกก็ยังบ่ทันเรียบร้อย ได้เห็นความตั้งใจของพระอาจารย์ ที่ได้ จัดตั้งศูนย์ขึ้นมาเพื่อจัดสร้างพระไตรปิฎกขึ้นมาให้สมบูรณ์ดังนั้นคำถามแรกก็เลยขออนุญาตพระอาจารย์ได้เว้าประวัติความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของพระไตรปิฎกลาวให้ ลูกศิษย์ลูกหาได้ฟังนะครับ
ก็ <coughs> ขออนุโมทนาสาธุนะ ก็ความเป็นไปเป็นมาของพระไตรปิฎกก็คือ ท่านอาจารย์ว่าแหละก็คือลาวเขาก็ยังบ่ทันมี พระเถรานุเถระพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็อยากให้พระไตรปิฎกนี้เกิดขึ้นในประเทศลาว แต่ว่าเพิ่นประชุมกันหลายเทื่อก็บ่มีคนเฮ็ดกัน ข้าน้อยได้ยินข่าวก็เลย มาซอยเพิ่นเขานะ มาซอยเพิ่นว่า ข้าน้อยนี่นะ อยากขอซอยเฮ็ดพระไตรปิฎกให้ สิได้บ่เพิ่นก็บอกว่าได้ ข้าน้อยก็ว่าสิถ้าข้าน้อยสามารถเฮ็ดได้ข้าน้อยก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ ถ้าเฮ็ดบ่ได้ข้าน้อยก็สิยอมข้าน้อยว่าจังซี่ ก็เลยเริ่มต้นเฮ็ดมาข้าน้อยเพิ่นก็อนุญาต
ปีใดที่พระอาจารย์เริ่มเฮ็ดเลย
2008ข้าน้อย
2008เนาะปี 2008
แม่น 2008ก็มาฮอดมื้อนี้ก็เป็น16ปีพอดี
16 ปีพอดี
แม่นเลย
ความตั้งใจที่พระอาจารย์อยากเฮ็ดเสร็จสำเร็จเรียบร้อยเนาะเนาะ
ก็สำเร็จ
บาดนี้พระไตรปิฎกถ้าที่เฮาเบิ่งแล้วสมัยราชอาณาจักรนี่รู้สึกว่าสิมีอยู่2ฉบับเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
เป็นฉบับบาลีอักษรธรรม
แม่น
สิมีสิเป็นปกสีขาวๆแล้วก็สิมีธรรมจักรสร้างสามหัวอยู่หันแต่ว่าบ่ครบสมบูรณ์
แม่นครับนะ
อันนั้นฉบับแรกแล้วก็ฉบับที่2ก็ประมาณปี 2515 16เนาะก่อนปลดปล่อยหรือการก่อนเปลี่ยนการปกครองเนาะที่เป็นเล่มสีแดงๆอันนั้นแปลเป็นภาษาลาวแต่ว่าเขียนแบบ
แม่นครับนะ
สมัยเก่า
เขียนเอาเนาะ
แม่นตัวนั้นแต่ว่าก็บ่ครบบริบูรณ์คือกันอันนั้นคือ2แรกเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่นครับนะ
บาดนี้พ่อมาฮอดยุคปัจจุบันหรือยุคสปป.ลาวนี่เฮาได้เฮ็ดมาแล้วรู้สึกว่าฉบับแรกนี่สิเป็น450ปีบ่พระอาจารย์
แม่นครับนะเป็นบาลี
บาลีลาวบาดนี้ที่พระอาจารย์เฮ็ดอยู่ปัจจุบันนี่มีอันใดแน่ฉบับใดแน่เขานะ
แม่นละ เป็น ฉบับภาษาลาว
ฉบับภาษาลาว
อันชุดหนึ่งหั่นนะแล้วก็ มีตัวธรรมบาลีธรรม
ตัวธรรมฉบับหนึ่ง
แม่นแล้วแต่ว่ายังบ่ทันแล้ว
ฉบับตัวธรรมนี่ได้จักเล่มครับ
เฮ็ดแล้วเบิดแล้วครับ
โอ้ครบแล้ว
แต่ว่ายังบ่ทันได้กวดแล้ว
โอ้
กวดหลายเทื่อแล้วล่ะ แต่ว่ายังกวดรอบสุดท้าย
ฉบับตัวธรรมนี่มีทั้งเบิดจักเล่มครับ
ก็45เล่มเท่ากัน
โอ้หมายถึงว่าฉบับตัวธรรมเราว่าฉบับตัวลาวที่เป็นภาษาบาลีก็เฮ็ดแล้วแล้ว
แม่น
ก็45เล่มคือกัน
45เล่มคือกัน
บาลีที่เห็นอยู่ทั้งหน้านี่ก็คือฉบับที่แปลเป็นภาษาลาวแล้วเนาะ
แม่นแปลแล้ว
อันนี้ก็45เล่มคือกัน
45เล่มคือกันครับ
บานี้เฮาเฮ็ดแล้วสำเร็จเรียบร้อยแล้วนี่ตั้งใจสิพิมพ์จักชุดครับ
พิมพ์นี่ ข้าน้อยก็จำบ่ได้เนาะรายละเอียดเนาะ500เนาะ
อ๋อ
บ่แม่น 5,000 เนาะ 5,000 ชุด 5,000 ชุด
5,000 ชุดเนาะ
แม่น 5,000 ชุด
ตกชุดถ้าเป็นเงินไทยนี่สิประมาณเท่าใดครับชุดละ
บ่ฮู้
บ่ฮู้คือกันเนาะ
มื้อเท่าใดก็ 15,000 เนาะ ประมาณ 15,000 เอา 15,000
ประมาณ 15,000 เนาะ
15,000
อันนี้ก็เป็นข่าวดีที่ญาติโยมบ่ว่าอยู่สปป.ลาวหรือว่าอยู่อีสานหรืออยู่ไทยก็สร้างถ้าได้ยินข่าวนี้ ก็คิดว่าสิได้อนุโมทนานำกันเนาะแล้วก็ญาติโยมค่ะสมมุติว่ามีศรัทธา แม่นบ่อยากอ่านแต่ว่าก็สามารถเป็นเจ้าภาพแล้วไปถวายพระสงฆ์
องค์เจ้าตามวัดตาม สถาบันการศึกษาก็ได้เด้เนาะ
ได้ครับได้
เพื่อเป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์หลายครับ
บัดนี้เฮาฮู้ประวัติความเป็นมาย่อๆแล้วบัดนี้ ระหว่างที่พยายามเฮ็ดนี่ปัญหาหรืออุปสรรคมีหยังแหน่อยากให้บอกให้ลูกหลานฟังจักหน่อยหนึงครับ
ปัญหานี่ก็คือบุคลากร ผู้ที่จะเฮ็ดนี่หายาก
โอ้
เขาน่าจะต้องระดมครูบาอาจารย์อยู่ที่ลาวแดอยู่ที่ไทยได้มาซอยเบื้องต้นนะ แต่ว่าครูบาอาจารย์อยู่ทางไทยเพิ่นก็ บ่สามารถจะซอย แบบภาษาลาวนี่ได้ครับแต่เพิ่นจะซอยในด้านคอมพิวเตอร์
อ๋อด้านเทคโนด้านคอมพิวเตอร์
แม่นแหละก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ครูบาอาจารย์คือ สมัยหลังๆมันก็มีอาจารย์เวียงศักดิ์อาจารย์มหาต้นอาจารย์มหากี้อาจารย์มหาอุทิศนี่นะ ที่ไปเฮียนอยู่วัดอีหยังเนาะ วัด
อยู่ไทยพุ่นบ่
อยู่ไทยนะเพิ่นเป็นมหาแล้วเพิ่นก็มาซอย
มีความรู้ด้านภาษาบาลี
แม่นภาษาบาลีมาซอย
แยกแยะถึกเนาะเนาะ
งานละเดินดีอาจารย์แต่ก่อนก็มีแต่พวกข้าน้อยเฮ็ดเอาเองมันช้า
มันช้าเนาะ
นั่นน่ะ 4-5 องค์เฮ็ดช้า
บัด
นี้มีฆราวาสมาซอยบ่ครับ
มีแต่เพิ่นก็มาโดนๆมาเทื่อนึง
โดนมาที่หนึ่งบ่ได้ประจำการ
มันบ่ได้ประจำ
โอ้คันบ่ได้ประจำ
คือท่านอาจารย์เว้าแล้วแต่ก่อนหน้าดีนี่อาจารย์เคยมาเนาะ
แม่นครับ
ทางนี่โอ้ยากขนาดเดินทางยากหลาย
ถนนหลวงกับว่าท่านได้
แม่น
เนาะ
คิดว่าจังซี่ไปเฮาเดินทางจากนาดีไปเวียงเนี่ยนะ2 ชั่วโมง
คัน
ในถนนพังก็แห่งสิหลายกว่านั้นอีก
แม่น
โอ้อันนี้แม่นคือความจำเป็นเหตุผลเนาะ
แล้วก็ต่อมาท่านอาจารย์ บุคลากรแล้วบัดนี้ก็เกี่ยวกับ ภาษาลาวเองนะท่านอาจารย์
นี่ก็เป็น
เฮาบ่ทันมีต้นแบบอาจารย์ เฮาเรามาเฮ็ดนี่มันจักสิไปอ้างอันใดนะ ก็ได้แต่ไปเฮ็ดจังใดไปถามแด่ถามผู้เฒ่าผู้แก่นำแด่ไปเอาพจนานุกรมหลายๆฉบับที่มีอยู่ในลาวนี่ ถึงว่ายังบ่ทันสมบูรณ์ เพราะพระไตรปิฎกนี่มันบ่แม่นอยู่ที่โลกนี้บางเทื่อมันขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นฟ้า ทั่วโลกนะมีฮอดพระนิพพานมีแต่มันก็เลยเฮ็ดให้เฮานี่ต้องใช้สมองหลาย ในการแปลเนาะ บ่คือประเทศอื่นเขาประเทศอื่นเขาเจ้ามีต้นแบบอยู่แล้ว
ต้นแบบแล้วก็มีต้นทุนอยู่แล้ว
แม่นมันมีภาษาปัญหาภาษาลาวหนักหน่วงที่สุด ภาษาบาลีบ่มีปัญหา
บ่มีปัญหาเนาะเพราะว่ามันชัดเจนอยู่แล้ว
มันชัดเจน
บัดนี้ช่วงที่พระอาจารย์เฮ็ดแรกๆนี่ยินข่าวว่าแค่พระไตรปิฎกนี่ก็ซั่วสิได้มาเพื่อจัดพิมพ์เนาะพระอาจารย์เนาะหมายถึงว่าคอมพิวเตอร์เนาะ
แม่นคอมพิวเตอร์ก็หายาก
ก็หายากซั่วสิได้มา
แม่นล่ะ ยากเบิดเลยแม่นล่ะยากเบิดเลย
เฮาบ่มีงบประมาณในส่วนกลางในส่วนนี้มา
แต่ก่อนข้าน้อยนี่จะยากกว่านี้เพราะข้าน้อยต้องเที่ยวไปเวียง ในปัจจุบันนี้ข้าน้อยนี่
ขอย้ายมา
ขอย้ายมาอยู่นาดีก็เลยสะดวกขึ้นครับ
แต่ก่อนนี่ต้องอยู่สำนักงานอยู่
แม่นแม่นแม่น เที่ยวไปเที่ยวมาเมื่อยขนาด
เมื่อยลำบาก
สุขภาพก็เสีย
บัดนี้ พ่อตา เฮ็ดแล้ว นี่ก็คืออุปสรรคที่เกิดมาเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
บัดนี้ก็ ได้จัดพิมพ์เป็นเรียบร้อยแล้วความคาดหวังของพระอาจารย์นี่เมื่อได้พิมพ์มาเรียบร้อยนี่คาดหวังอันใดแน่ครับที่เกิดจากพระไตรปิฎก
คาดหวังอยากจะให้พระไตรปิฎกนี่ เผยแพร่ไปทั่วประเทศ หมายความว่าอยากทุกวัดอยากให้มีขนาด เพราะว่าลาวเนี่ยเขาหน่อยไปทั่วหมดแล้วเนาะแต่ละบ้านมันบ่คือกัน ก็เลยถามว่าเป็นหยังมันบ่คือกัน เอาตามครูบาอาจารย์
ฮีตคองตาม
ฮีตคองไป มันก็เลยมามันขาด คืออาจารย์ว่าล่ะธรรมนูญน่ะนะ
ก็คือตัวกลางนี่เนาะ
แม่นตัวกลางมันบ่มีถ้านั่นถ้าเฮามีพระไตรปิฎก แจกไปเบิดทั่วทุกวัดทุกนะเวลาเฮาเฮียนเวลามันสิคือกันนะครับ
เพราะว่าฉบับเดียวกัน
แม่นฉบับเดียวกัน
สมเทียบใส่กันเนาะ
แม่นล่ะ
บัดนี้ที่พระอาจารย์สร้างพระไตรปิฎกฉบับปัจจุบันนี่พระอาจารย์เอามาจากพระไตรปิฎกฉบับอื่นมาสมเทียบบ่หรือว่า เอามาเฉพาะที่เป็นของลาวจังได๋พระอาจารย์
ตัวนี้นี่
โอ้ของมหาจุฬา
เป็นแบบ
เป็นแบบอย่าง
เพราะว่าข้าน้อยได้อ่านพระไตรปิฎกมหาจุฬาเนี่ยนะมันเป็นภาษาสมัยใหม่ เนี่ยมันสมัยใหม่ ข้าน้อยก็เลยเอาตัวนี้เป็นแบบ
เพื่อปัจจุบัน
บัดนี้ภาษามันใกล้กันนะเนาะ
แม่นๆ
ใกล้เคียงกันที่สุด ก็เลยว่าโอ้เป็นกษัตริย์แล้วมหาจุฬาเนี่ยขนาดเพิ่นจัดหน้าจัดวรรคตอนงามขนาด
งามเนาะขนาด
ไม่ว่าทันสมัยว่าสิต่อไป
ทันสมัย
แม่นละบรรดา
ฉบับเหลี่ยมสีฟ้าสีน้ำเงิน
แม่น ข้าน้อยก็ขออนุญาตเนาะ จากคณะสงฆ์ได้จากหมู่พวกอยู่ที่มหาจุฬาเลย มีหมู่พวกที่เฮ็ดเวียกอยู่จุฬา ข้าน้อย ที่ ต้นแบบเด้อเอามาเบิ่งเอานิมนต์เอาไปรถเพิ่นว่าสิ แล้วเขาน้อยก็มาลมกับพระเถระอยู่ลาวเฮานี่เนาะ เพิ่นก็ว่าบ่มีปัญหา บ่มีปัญหา
อันนี้ก็คือต้นฉบับบัดนี้ฉบับพม่าได้มาเบิ่งนำกันบ่ขน่อยหรือว่า
เบิ่ง
เป็นบางอย่าง
บาลีนี่มันอาศัยพม่า
อาศัยพม่าเนาะ
ชัตถสังคายนาเขานะ
เห็นว่าตอนที่พระอาจารย์จัดพิมพ์พระไตรปิฎก อักษรลาวแต่ว่าเขียนแบบบาลีเนาะเนื่องจากอักษรลาวปัจจุบันนี้มันก็บ่ครบ มันก็มีแค่ 27 28ตัว
แม่นเขานะ แม่น
ซึ่งถ้าที่ต้องใส่บาลีมันต้องเกินกว่านั้นเข้าไปอีก
41 โตแหละ
บานี้อาจารย์ได้ตัวพิมพ์มาจากไสเช่นทอหัวแตกตัว พุทธะจังซี่นะครับ
ตัวพวกนี้เขานะ ลาวเฮานี่แต่ก่อนมันมีครบเขานะ
โอ้สมัยก่อนสมัยราชอาณาจักรที่เพิ่นฉบับราชบัณฑิต
แม่น เนาะแม่นล่ะ
ที่เพิ่นเคย
บัดนี้นี่เว้าให้ฟังง่ายอาจารย์ เอาตัวธรรมมาเขานะ
ยืมตัวธรรมมา
ตัวธรรมมันครบอยู่แล้วเขายืมมาสินะ
เอามาใส่
มันก็แม่นล่ะ
บัดนี้ฟอนต์ที่สำหรับใส่พิมพ์ตัวนั้นนี่จังได๋เขาหน่อย
ได้เฮ็ดขึ้นมาใหม่เขานะ
เฮ็ดขึ้นมาใหม่เลย
แม่น
โอ้เพื่อให้มันครบ
แม่นให้ครบเอาใส่เขานะเฮ็ดฟอนต์ใหม่แล้วเอาตัวนี้ใส่
อันนี้ก็คือ พระไตรปิฎกที่จัดพิมพ์เนาะกะ อันนี้ก็คือเนาะพระอาจารย์อุดรอนุตตโรเนาะ เพิ่นได้เว้าประวัติความเป็นไปเป็นมาของการจัดสร้างพระไตรปิฎกลาว ที่อาตมา ได้ถืออยู่ข้างหน้านี่ก็เป็นผลงานของเพิ่นและคณะกรรมการ มีลูกศิษย์ลูกหา ในการจัดสร้างขึ้นมาโดย พระอาจารย์แรกเริ่มเดิมที่กะไปเฮ็ดเวียกอยู่สำนักงานอยู่ธาตุหลวง แล้วต่อมากะเพื่อความจำเป็นเนื่องจากการเดินทางบ่สะดวกเพิ่นก็เลยได้ย้ายสำนักงานขอมาเฮ็ดอยู่วัดสุวรรณประดิษฐ์เนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่นเขานะ
วัดบ้านนาดี แล้วต่อมาก็มีผู้ศรัทธาได้ถวายที่ดินเพิ่นณตอนนี้ก็เลยได้มาจำพรรษาอยู่วัดถ้ำพระจันทร์ใด มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์หลายๆที่ เว้าประวัติความเป็นไปเป็นมาของพระไตรปิฎกฉบับเล่า ให้หมู่เฮาเจ้าข่อยได้ฟังกันขอขอบคุณพระอาจารย์
สาธุเขานะ
นี่คือบทสัมภาษณ์พระอาจารย์อุดรอนุตตโร ซึ่งตำแหน่งของท่านในปัจจุบันนั้นก็คือกรรมการศูนย์กลางอพสหัวหน้าคณะคู่มือหลักสูตร กรรมาธิการเผยแผ่ศีลธรรมและปฏิบัติกรรมฐานศูนย์กลาง เจ้าอาวาสวัดสุวรรณประดิษฐ์มังคลาราม และวัดป่าถ้ำพระจันได ซึ่งเป็นผู้นำพาในการจัดสร้างพระไตรปิฎกลาวในปัจจุบันนี้ พระไตรปิฎกนั้นสำคัญมากท่านทั้งหลาย เพราะทุกประเทศที่นับถือพุทธศาสนาล้วนมีพระไตรปิฎกซึ่งแปลเป็นภาษาของตนเองหมดแล้ว แต่ว่าที่ลาวนั้นยังไม่มีทั้งที่นับถือพุทธศาสนามานับพันพันปี เปรียบความสำคัญของพระไตรปิฎกก็เหมือนกับประเทศจำเป็นต้องมีรัฐธรรมนูญ เพราะเป็นการรวบรวมกฎหมายสูงสุดของประเทศไว้ ถ้าไม่มีก็ไม่มีหลักยึดในการปกครองประเทศ คณะสงฆ์และชาวพุทธก็เหมือนกัน พระไตรปิฎกก็คือการรวบรวมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ ถ้าไม่มีก็จะไม่มีหลักยึด สอนผิดสอนถูกยึดตามอาจารย์ก่อให้เกิดความขัดแย้ง ในหมู่คณะสงฆ์และชาวพุทธจนไม่เป็นเอกภาพ เกิดความทะเลาะเบาะแว้ง หาข้อยุติไม่ได้ การตัดสินก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ เนื่องจากไม่มีหลักยึดนั่นเอง อันจะเป็นเหตุทำให้พุทธศาสนาโดยรวมนั้นอ่อนแอแล้วก็เสื่อมสลายได้ ในสมัยโบราณพระไตรปิฎกลาวนั้นได้รับมาจากล้านนาผ่านจังหวัดน่าน เชียงใหม่เชียงราย พร้อมกับการนำเอารูปแบบของการจารึกอักษรมาใช้ในลาวด้วย โดยยืมมาจากอักษรล้านนานั่นเอง มาใช้ที่ลาวจารึกพระธรรมจึงเรียกว่าอักษรธรรม ต่อมาก็กระจายมาถึงภาคอีสานด้วย ครั้นเมื่อมีการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพมหานคร ในหลวงรัชกาลที่ 1 ก็โปรดให้แสวงหาพระไตรปิฎก เพื่อมาเตรียมทำสังคายนาครั้งที่ 9 ในประเทศไทย อันเนื่องจากว่าไทยนั้นผ่านสงครามมาหลายครั้งหลายคราวทำให้พระไตรปิฎกวัดวาละทำให้วัดวาอารามนั้นถูกทำลายเป็นจำนวนมาก พระไตรปิฎกก็สูญหาย ปรากฏในบันทึกกล่าวว่าได้ใบลานมาจากหัวเมืองลาวและหัวเมืองล้านนาเป็นจำนวนมากนำมาเป็นฐานข้อมูลในการจัดสร้างพระไตรปิฎกต่อมา นี่คือหลักฐานยืนยันว่าที่สปป.ลาวนั้นในอดีตเรียกว่าอาณาจักรล้านช้างนั้นก็เคยมีพระไตรปิฎกมาแล้ว ปัจจุบันพระไตรปิฎกฉบับใบลานที่ว่านั้นก็หาไม่เจอแล้ว พระไตรปิฎกจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชาวพุทธดังที่กล่าวมา ปัจจุบันพระไตรปิฎกลาวมีทั้งหมดอยู่ 6 ฉบับ ฉบับที่ 1 นั้นเป็นอักษรธรรมภาษาบาลี สร้างพ.ศ. 2498 เพื่อฉลอง 25 พุทธศตวรรษ มีประมาณไม่เกิน 10 เล่ม ปกสีเหลือง สมัยราชอาณาจักร ฉบับที่ 2 เรียกว่าฉบับอักษรลาว ภาษาลาว อักษรลาว สร้างเสร็จในปี 2516 17 18 มีไม่เกิน 10 เล่ม ปกสีแดง สมัยราชอาณาจักร ฉบับที่ 3 เรียกว่าฉบับอักษรธรรม ภาษาบาลี อักษรธรรม สร้างเสร็จปี 2553 มีจำนวนทั้งหมดอยู่ 45 เล่มครบสมบูรณ์ สร้างสมัยสปป.ลาว ก็คือสร้างที่วัดสุวรรณประดิษฐ์มังคลาราม โดยการนำของพระอาจารย์มหาอุดรอนุตตโรที่กล่าวมานั่นเอง ฉบับที่ 4 ฉบับอักษรลาว ใช้ภาษาลาว แต่ว่าภาษาบาลี สร้างเสร็จปี 2553 มีจำนวนทั้งสิ้น 45 เล่ม สีเลือดหมู ฉบับที่ 5 ก็คือ ฉบับอักษรลาว ภาษาลาว อักษรลาวเหมือนกัน สร้างเสร็จปี 2567 มี 45 เล่ม ซึ่งเป็นฉบับที่เสร็จล่าสุด อีกฉบับหนึ่งนั้นก็คือฉบับที่ 6 เรียกว่าฉบับย่อ เป็นภาษาลาว อักษรลาวเหมือนกัน แต่ว่าเป็นอักษรลาวบาลีสมัยก่อน สร้างเสร็จปี 2549 มีอยู่ 6 เล่ม เป็นฉบับย่อ พิมพ์ที่สหรัฐอเมริกาโดยมหาจันทร์สุขสุริยจักร ฉบับที่เรากำลังกล่าวถึงนั้นก็คือฉบับที่จะให้บูชา ฉบับที่ 1 นั้นเป็นภาษาบาลี อักษรลาวมี 45 เล่ม พิมพ์จำนวนทั้งสิ้น 1,250 ชุด ฉบับที่ 2 นั้นก็คือภาษาลาวอักษรลาว จัดพิมพ์ขึ้นมาใหม่ เสร็จสมบูรณ์จำนวน 3,750 ชุด ราคาพิมพ์ต่อชุด 45 เล่มโดยไม่รวมตู้พระไตรปิฎก ทั้ง 2 ชุดที่กล่าวมาก็คือฉบับบาลีกับฉบับลาวนั้น มีราคาดังต่อไปนี้ เงินบาทก็ 15,500 บาท เงินกีบ 9,999,900 กีบ เงินดอลลาร์ก็คือ 500 ดอลลาร์ เงินหยวนก็คือ 3,300 หยวน ญาติโยมพุทธบริษัทท่านใดอยากจะสร้างพระไตรปิฎกเพื่อเป็นธรรมทานในทางพุทธศาสนา แม้ตัวเองจะไม่สะดวกในการอ่านแต่ก็สามารถนำไปถวายตามวัดที่สำคัญหรือศูนย์กลางการศึกษาได้ จะเป็นประโยชน์ต่อพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาและผู้สนใจทั่วไป เป็นการสืบทอดอายุพุทธศาสนาร่วมกัน ปี 2567 จึงเป็นปีมงคลที่มีการแปลพระไตรปิฎกจากภาษาบาลีเป็นภาษาลาวครบบริบูรณ์ เพื่อให้ชาวพุทธลาวได้สามารถเข้าถึงพระไตรปิฎก ได้เข้าถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง นี่คือความเป็นไปเป็นมาของการจัดสร้างพระไตรปิฎกลาวที่เสร็จสมบูรณ์ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอเจริญพร
มจรสถาบันดีเด่นมจรสถาบันดีเด่น หลักสูตรเน้นจิตใจจริยา เผยแพร่พระพุทธศาสนา อีกทั้งวิชาเล่าเรียนมากมาย หญิงชายภิกษุสงฆ์เรียนได้ พื้นที่มากมายสวยงามเด่นตา มจรสถาบันศึกษา พื้นที่งามตาสวยงามตระการ ตามอาคารก็สวยงามน่าอยู่ มีสีชมพูประจำสีสถาบัน นักศึกษา